ใกล้กันอีกเหรอพี่
ไม่ ใครบอก ข้างล่างได้ยังครับ รอเที่ยวตึ้งรอไปเที่ยวตึ้ง
โอเค
ทำท่าจิ้มแก้มแต่เหมือนซิกมา
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณอีกครั้งดีใจจริงๆค่ะเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้จัด stage วันเกิดจะว่า stage วันแกะอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ดีใจมากที่ชอบขวดดีใจมากค่ะเพราะปกติก็จัดที่เชียงใหม่อะไรแบบนี้ครั้งนี้ก็ได้จัดที่กรุงเทพแล้วก็จัดกับฟ้าใสคนดีคนเดิมน้องรักของกระผมก็ถ้าจัดคนเดียวก็คงจะเหงาน่าดูแต่ว่าพอมีฟ้าใสแล้วแล้วก็ได้
คนไทยคือปวด
จัดร่วมกับเพื่อนๆที่เราเองก็แบบว่าอยากเต้นด้วยอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขมากๆวันนี้แล้วก็ได้โชว์อะไรสนุกๆให้กับทุกคนดูด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะชอบไหมขอถามอีกรอบได้หรือเปล่าชอบไหมคะ ให้ฟ้าใสพูดบ้าง
ก็ฟ้าใสก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่มีคนมาหาเยอะมากขอบคุณทุกคนที่ซื้อ stage วันของวันนี้เข้ามานะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็อย่างที่พี่ปิ๊งบอกว่าก่อนอันนี้เราก็จัดที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วตอนแรกอะเราก็แบบคิดอยู่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไปจัดกรุงเทพจะมีคนมาเยอะหรือเปล่าก็คือสรุปโซเอาดีใจมากๆขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนนะคะอย่างดี
ใช่แอบกลัว
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากเจอกันในวันเกิดปีหน้าๆแล้วก็หวังว่าจะอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะแล้วขออีกอย่างหนึ่งแล้วกันเมื่อวานหรือวันนี้อ่ะเห็นว่าเราเพิ่งได้เป็น
แล้ว ใช่
Champ of the Week ใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะคะ
มาอีกแล้ว
แฟนคลับน้องปิงทุกคนเก่งมากเห็นแบบว่าเมื่อคืนยังแบบว่ายังนอนไม่หลับอยู่เลยตื่นเต้นแล้วแบบหยิบมือถือมาดูนาฬิกาแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมเป็นรูปเราอยู่บนหน้าปกอะไรแบบนี้แล้วก็ไปเช็คว่าเอ๊ะโปรเจกต์วันเกิดอ่ะแคมเปญวันเกิดก็เต้นแล้วแล้วก็ได้เป็น Champ of the Week อีกก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจสุดๆเดี๋ยวจะไปหารูปดีๆสวยๆแล้วก็มาเขียน special thanks ให้นะคะตอนนี้มีหลายอย่างอยากพูดไปหมดแต่ว่าก็เรียบเรียงคำไม่ถูกเหมือนกันก็เดี๋ยวไว้มาเขียนขอบคุณอีกรอบนึงขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณทั้งคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนที่ไม่ได้มาคนทางบ้านด้วยนะ ใช่ มีอะไรอีกไหมนะถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยนะคะอาจจะขอ
เอาเสียงสปิน
ข้าพเจ้าปิ๊ง ฟ้าใส บวกคณิงเคล่าแม้ต่างเพศแต่จะขอสาบานเป็นพี่น้องมีสุขร่วมเสียมีทุกข์ร่วมต้านจะขอร่วมกันขจัดภัยของแผ่นดิน
แป๊บนึงยังเปิด
เพื่อฟื้นฟูบ้ เมืองเบื้องบนเพื่อปกปักราชวงศ์เบื้องล่างช่วยเหลือผู้ยากไร้แม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกันแต่ขอตายในวันเดือนปีเดียวกัน
โอ้ฟ้าดินเป็นพยานหากว่า อ๋อได้แล้วโอเคโอเค
กำลังจะให้ทุกคนสาธุเลย
มันกำลัง
โอเคค่ะ
คือเขียนแค่เจี๊ยกเจี๊ยกครอกครอกนะแต่คือแปลออกมาได้แบบ 30 พยางค์
ทำไมมันลึกซึ้งจังเลยทุกคนมันไม่กี่คำเองนะเนี่ย
ร่วม
อ๋อจริงก็สาบานไปแล้วว่าเป็นพี่น้องวันเดือนปีเดียวกัน
ใช่ มีทุกข์ร่วมต้านอะไรสักอย่าง มีสุขร่วมต้าน
อะไรฝนฟ้าคะนองสักอย่างมีไหมอะไม่มีหรอ
ก้มให้หน่อยจ้าพร้อมนะครับหนึ่งสองสามจ้า ปิ๊งบังหน้าลูก สามจ้าขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วจ้า
โอเค
มีอะไรอีกไหมนะคะ
โอเค
ขอบคุณ ได้เลยอันหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนมีของขวัญให้เราใช่ไหมเดี๋ยววันนี้สักดึกๆกลางคืนทุ่มๆเดี๋ยวอย่าลืมติดตาม CGM48 Official ทาง YouTube นะคะเดี๋ยวเราเองก็มีของขวัญให้ทุกคนเหมือนกัน
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไม่บอกแล้ว
เอาแรงมาก
คืออะไรอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
นะคะ
ดีใจที่ได้เจอกัน
ขอบคุณท่านนะครับ เดี๋ยวสำหรับ